คนเราเนี่ยนะคะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ จากการศึกษา เพราะฉะนั้นการศึกษาจึงมีความสำคัญ อย่างยิ่งยวดต่อทุกคน คนเราเนี่ยนะเกิดที่ไหนก็ได้ แต่ต้องมีโอกาสในการเรียนหนังสือ มีสิ่งแวดล้อมที่ดี มีผู้ปกครอง มี สถานศึกษาที่เอื้ออำนวยให้เราได้เรียน โดยจิตใจและวิญญาณเนี่ยเป็นคนสีคิ้ว เป็นคนโคราช นานๆทีก็ยังฝัน เห็นสีคิ้ว เรียนหนังสือสอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในตัว ของดิฉันมาตลอดนะคะ แล้วก็มองเห็นว่าเราได้รับความรู้จากที่นี่ก็เป็นการปูพื้นฐานให้ความรู้ที่ให้เราสามารถต่อยอดมาจนถึงทุกวันนี้ได้ ครอบครัวน้องๆก็เติบโตกันที่นี่ แล้วดิฉันตอนเป็นเด็กเนี่ยนะคะเน้นก็จะต้องเอ่อหา รายได้เสริม ให้เรามีสตางค์กินขนม มีใส่เสื้อผ้าสวยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดินไปตามทางรถไฟ เพราะถนนหนทางยังไม่มี นอกจากทางรถไฟที่จะไปไหนมาไหนได้ เราก็เอาน้ำฝนของที่บ้านใส่ถังนะคะ แล้วก็กระป๋องนม <laughs> ขายน้ำฝนที่สถานีรถไฟ เพราะฉะนั้นทุกๆอย่างในชีวิตที่หล่อหลอมมาเป็นคุณหญิงทุกวันนี้มาจากที่นี่ค่ะ เราอาจจะเกิดในที่ที่ไม่มีโอกาส เราก็ต้อง ปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อม แล้วก็สนุกกับมัน เรียนรู้กับมัน แล้วเขาก็จะสอนเรา ให้เรามีความขยันหมั่นเพียร มีความมุ่งมั่นปรารถนา มีความแข็งแกร่ง มีจิตสาธารณะ คือสอนให้เราเป็นคนดีเลย เมื่อเราเจอปัญหา การเรียนรู้ก็เกิดจากการมีปัญหา แล้วก็การเรียนหนังสือไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนที่โรงเรียน รอบตัวเราเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ ไม่ต้องลงทุนแต่ว่าใช้กระบวนการคิดวิเคราะห์ให้ดี เรียนอะไรต้องเชื่อมโยงกับชีวิต อันนี้แหละคือการเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ของการศึกษาไทย ภาษาอังกฤษเขามีคำย่อที่เรียกว่า VUCA World หมายความว่า หนึ่ง Volatility มีความผันผวน U Uncertainty Complexity ความสลับซับซ้อนของทุกอย่าง อันที่สี่ Ambiguity V U C A ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า VUCA World เด็กต้องเผชิญกับสิ่งนี้ที่มันมาแล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้ เราต้องเตรียมเด็กให้เผชิญกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ให้ได้ เรียกว่าการจะสร้างภูมิคุ้มกัน ให้เด็กเผชิญกับความผันผวน ความไม่แน่นอน ความสลับซับซ้อน ความคลุมเครือในชีวิตสรุปคือต้องเรียน coding ค่ะ Coding คือเน้นกระบวนการคิด ให้เด็กคิดวิเคราะห์ อย่างมีเหตุมีผลเชิงตรรกะ แก้ปัญหาเป็นขั้นเป็นตอน เชิงวิทยาศาสตร์ เชิงคณิตศาสตร์ กล้าลงมือทำ ทำผิดทำใหม่ได้ อันนี้คือสี่ทักษะที่เด็กสมัยนี้ต้องมีเป็นภูมิคุ้มกัน เมื่อเขาพัฒนา coding ของเขาแข็งแรงขึ้น เขาจะแก้ปัญหาสลับซับซ้อนได้มากขึ้นในอนาคต อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุด แล้วเราทำมาแล้ว สาม ปี ขณะนี้ออกดอกออกผล อยากเห็นโคราชเจริญก้าวหน้ามาก ทีมมีความสำคัญ เพราะฉะนั้นการทำงานเป็นทีมที่มีความคิดที่แตกต่างมารวมพลังจึงจะเป็นพลังที่ใหญ่โตที่สามารถที่จะแก้ไขปัญหาของเขตหรือของอำเภอหรือของจังหวัดได้
ทางทางโรงเจของเราเนี่ยจะสร้างอยู่ข้างคลอง แล้วทีนี้มันจะต่ำกว่าระดับสะพานนะคะพอต่ำกว่าระดับสะพานน้ำขึ้นถึงสะพานก็จะท่วมทุกครั้งโซนนี้จะเดือดร้อนก่อนตลอดค่ะ การนอนก็นอนไม่ค่อยหลับเพราะว่าพะวงว่าวันไหนน้ำมันจะขึ้น ยิ่งถ้ามีประกาศเตือนว่าวันนี้เขาจะปล่อยน้ำมาอย่างเงี้ยจะมีมวลน้ำมาจากสีคิ้วสูงเนินจะปล่อยมาถึงตรงนั้นตรงนี้เราก็ระแวงละยายแกก็ต้องเข้าเวรกันกับตา คือจะนอนหลับไม่สนิทอะค่ะต้องผลัดกันลุกมาดู
แต่ลำตะคองเนี่ยต้นกำเนิดมันมันมาจากนู่นเลยครับเขาใหญ่มาจากฝั่งนครนายก แล้วผ่านหกอำเภอของโคราช แล้วไปลงน้ำมูล ในระหว่างทั้งเส้นสายเลยเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมันถูกต้นไม้ กิ่งไม้นะครับขยะอยู่ในลำตะคองเนี่ยเต็มไปหมด และไม่เคยมีการขุดลอกเพราะฉะนั้น วันนี้นะครับน้ำมันไม่ไหลเพราะว่ามันถูกดินถมขยะถมกิ่งไม้ทับถมแล้วมันพอมันไปไม่ได้มันก็เอ่อล้นสองข้าง ใครอยู่ที่ต่ำก็เดือดร้อนเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาระยะยาวมันต้องว่าทั้งระบบแล้วก็ให้มันเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวเลยว่าขุดลอกอย่างไรป้องกันอย่างไรนะครับ ดินถล่มชาวบ้านหลายคนของที่นี่นะหลังวัดสามัคคีนะ บ้านเนี่ยกำลังทรุดเพราะดินมันถล่มลงต้องให้ความสำคัญเรื่องเรื่องนี้มากขึ้นและผมคิดว่าถ้าสามารถประสานงานได้และวางแผนทั้งระบบได้เนี่ยนะจัดแผนแม่บทได้เนี่ยผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะช่วยบรรเทาความเดือดร้อนของชาวบ้านในระยะยาวได้ครับ
ตั้งแต่สมัยเด็กไม่ค่อยเห็นน้ำท่วมมีแต่ภัยแล้งภัยแล้งแต่ตอนนี้ท่วมตกนิดนึงก็ท่วมก็ท่วมโดยเฉพาะในเมืองตอนนี้ก็ลาม ไปปากช่องด่านขุนทดโนนไทย ทั่วไปหมดเลยค่ะอันนี้ก็ต้องแก้ไขกันต่อไปอีกอันหนึ่งก็คือว่าปัญหาของวังน้ำเขียวก็คือว่าไม่มีเอกสารสิทธิ์ค่ะ เป็นสปก.ทั้งหมดหรือไม่ก็บางที่ก็เป็นลุกเขตป่าบ้างอะไรบ้างถ้าถ้าเราดูข่าวนะคะมันก็มีปัญหามันเนิ่นนานเราก็จะเห็นว่าเงียบไปพักหนึ่งพอสักพักหนึ่งเอารื้ออีกแล้วรื้อรีสอร์ทหรือนู่นนี่นั่นแล้วก็หายไปสักพักหนึ่งเสร็จแล้วมาใหม่อีกแล้วเราก็หาแนวทางให้เขาเราก็ช่วยเท่าที่จะช่วยได้ตกลงกับป่าไม้แล้วก็คือกันเขตป่าออกให้ชัดเจนว่านี่ป่านะห้ามมาลุกนะแต่คนที่อยู่ต้องอยู่กับมันทุกวันจะแก้ปัญหาให้เขายังไงเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาแบบเริ่มผลักดันเริ่มเปลี่ยนหลายๆอย่างคืออยากจะทำให้มันดีขึ้น
ตั้งแต่ที่เห็นโคราชมานะคะ สามสิบ กว่าปีก็ตั้งแต่เด็กเนี่ยไอ้ก็มองว่าโคราชมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แต่ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ ไม่ว่าตัวเมืองจะพัฒนาเติบโตขึ้น แต่เราก็จะเห็นว่ารายได้ของชาวโคราชเนี่ยก็อาจจะยังอยู่ที่เดิมอยู่ แต่ในฐานะที่ไอซ์เนี่ยทำงานในแวดวงเทคโนโลยีของประเทศนะคะ ไอซ์เชื่อว่าการเกษตรของชาวโคราชเราไปได้ไกลและไปได้ไกลกว่านี้ค่ะ ถ้าเอาเทคโนโลยีที่ไอได้เห็นได้เรียนมาเข้ามาช่วยสนับสนุนชาวโคราชด้วยค่ะ เราสามารถเติบโตได้ทางเทคโนโลยี สามารถนำโคราชเข้าสู่ความเป็น smart city ได้ แต่เราไม่ควรลืมทุนวัฒนธรรมดั้งเดิมที่เรามี เพราะจะทำให้ พื้นที่ของเราโคราชของเรายิ่งเข้มแข็งแข็งแรง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ smart city เทคโนโลยี แล้วก็เรื่องของวัฒนธรรมมันควรจะแข็งแรงไปด้วยกันค่ะ การที่โคราชของเราจะขับเคลื่อนได้ ไอ้มองว่ามันเกิดจากชาวโคราชทุกคนต้องเดินหน้าต้อง drive ไปพร้อมๆกัน และไอ้ก็เป็นหนึ่งในชาวโคราช ไอ้ก็จะเป็นคนที่จะพัฒนาตัวเองขึ้นตลอด อย่างที่สองก็คือภาครัฐต้องเข้ามาสนับสนุนในมิติต่างๆที่ประชาชนโคราชพร้อมที่จะเดิน เขาก็ต้องเข้ามา support ค่ะ โอกาสของโคราชยังพัฒนาได้อีกเยอะค่ะ ไอ้มองว่าจะต้องเป็นเมืองที่ทันสมัยสะอาด มีวัฒนธรรมที่เข้มแข็ง มีสถานท่องเที่ยวที่สวยงาม
เขามีความรู้เฉพาะทางหลายด้านของเขาอยู่แล้ว แล้วเขาก็สนใจในพื้นที่ ขอบเขตของเขา เขาย่อมที่จะใช้ความรู้ความสามารถของเขามาพัฒนาแล้วให้โอกาส เพราะฉะนั้นพวกเราคนไทย คนสีคิ้ว คนโคราช เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของคนที่นี่จึงอยากจะกลับมา สร้างโอกาส ให้กับคนทุกเพศทุกวัยทุกชนชั้น ให้มีโอกาสได้ทำได้เรียนได้กินอยู่มีครอบครัวที่ดีเพื่ออนาคตของลูกหลาน แล้วก็ สำคัญที่สุดเราจะต้องสร้างคนให้มีจิตสาธารณะ เพราะว่าการเรียนรู้นี้ไม่ใช่เพื่อตัวเอง เรียนรู้ทุกอย่างเพื่อสังคม จึงจะอยู่กันอย่างมีความสงบสุข แล้วก็มีความเจริญก้าวหน้า แล้วอย่างนี้จึงจะเป็นบุคคลที่เรียกว่าเป็นพลเมืองไทยที่มีความรู้ความสามารถ หรือว่ายุค สี่จุดศูนย์ จะได้นำพาประเทศก้าวข้ามวิกฤตได้